รายการชวนคิดชวนคุย วันนี้พิเศษนะครับเป็นการพูดเพื่อพี่ชายคนหนึ่ง ผมนั่งฟังพระท่านสวดในเรื่องของ กรรมนะครับว่าเราจะต้องรู้ระลึกอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยจุดจบมันอยู่ที่การตายเกิดมาจริงๆแล้วก็เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายทำไมโลกนี้มันถึงมีปัญหากันเยอะเหลือเกินนะครับเกิดมาเนี่ยก็มีแต่เรื่อง นะต้องต่อสู้ดิ้นรนตลอดแล้วก็ ดิ้นรนไปตลอดแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่านะครับก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวไปด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าคิด สิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์เอามาชวนคิดชวนคุยวันนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะจะเป็นชวนคิดชวนคุยฉบับสั้นที่สุดอุทิศให้กับพี่ชายปกติการพูดลักษณะนี้นะครับหัวข้อก็คือว่าเราจะอุทิศสิ่งที่เป็นประโยชน์นี้ให้กับนะครับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ สิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์จากการพูดคุยของผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็ขออุทิศให้เป็นส่วนกุศลนะครับแก่ผู้ล่วงลับนะครับที่อูดไซต์แล้วก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้ทำร่วมกันนั่งฟังแล้วก็เอาไปขยายต่อนะครับจงทำให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวก็แล้วกันคำว่าเห็นแก่ตัว มนุษย์เราทุกคนนี้ถูกสร้างขึ้นมาให้เห็นแก่ตัวนะครับ คุยกับพี่อเนกวันนี้เราคุยกันเรื่องปัญหาบ้านเมืองพี่อเนกบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นแก่ตัวทั้งนั้น จริงๆน่าจะเป็นธรรมชาติสำหรับเรื่องการเห็นแก่ตัวเราเกิดขึ้นมา สิ่งแรกที่เราร้องเราร้องไม่เพราะว่าเราหิวเราเจ็บปวดเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง เราสื่อสารไม่ได้การร้องนั้นเป็นการร้องเพื่อได้รับการตอบสนอง โตขึ้นมาเรามีความสามารถในการจะทำสิ่งต่างเพื่อตัวเองมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามหลายคนก็ยังเรียกร้องบางคนเรียกร้องให้พ่อแม่ต้องมาดูแลตัวเอง มีแฟนแล้วก็ต้องให้แฟนมาดูแลตัวเอง ไปข้างนอกไปอยู่ในที่ทำงานก็ต้องให้มีคนมารับใช้ตัวเอง สิ่งต่างๆที่จะทำกิจการต่างๆที่คิดจะทำก็เพื่อต้องการให้คนอื่นนั้นมารับใช้ทำให้ตัวเองนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ได้ได้ตัวฉันของฉันของฉันของฉัน แล้วก็ ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะต้องหมุนมารอบตัวฉันการจะคิดจะทำอะไรหรือไม่คิดจะทำอะไร อยู่ที่ว่าฉันจะได้อะไรจากมัน จริงๆอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องของการที่มนุษย์เรานะครับจะทำอะไรนึกถึงตัวเองก่อนเสมอจากนั้นก็ค่อยไปคิดถึงคนรอบข้างแล้วสังคมมันก็คงจะตามมาเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่คนบางคนเกิดมานั้นนะครับ จุดจบของชีวิตนั้นเขากลายเป็นคนที่ สร้างกระแสที่มันมันกลับกัน เขากลายเป็นคนที่ปฏิบัติตัวเพื่อให้ สังคม ได้รับ ผลจากการใช้ชีวิตของตัวเองมากกว่าที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ได้ได้แล้วก็ได้แล้วในสุดนั้นสิ่งที่กองกันไปกองมาพระท่านบอกว่าในสุดแล้วมันหายไปหมด นะครับแต่สิ่งที่เหลือไว้นะครับคนอย่างพี่อุดไซไม่ได้เรียนจบอะไรสูงส่ง ชีวิตทำงานก็ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการร่ำรวยนะ แต่ว่างานศพของพี่วูดไซด์นั้น สมาชิกของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับ บริจาคเงิน สองพันสองร้อย เหรียญ พี่อเนกอยู่ถึงซานฟรานซิสโกไม่เคยเจอกันก่อน จนต้องมาเจอกันก่อนท่านจะเสียชีวิต บริจาค หนึ่งพัน เหรียญ ท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณและครอบครัวตัวในนามของเสรีไทยบริจาคอีกพันเหรียญ รวมแล้ว สี่พันสองร้อย เหรียญค่าจัดทำศพ ดูแลกันโดยที่ไม่ได้มีการร้องขอเลย บางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นสิ่งทำให้เราคิดเหมือนกันว่า ถ้าเรารู้จักทำเพื่อสังคมแล้วจริงๆแล้วเนี่ย การวัดผลวันสุดท้ายของชีวิต ท่านอาจจะไม่มีโอกาสมารับรู้ ซึ่งเราไม่ทราบนะครับ แต่คนข้างๆรับรู้ วันนี้ลูกชายของพี่วูดไซด์นะครับ มานั่งอยู่ตรงนี้มีเพื่อนๆมา ถ้าน้องจ๊อบไม่ใช่คนที่มีน้ำจิตน้ำใจให้คนอื่นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าก็ไม่มีใครอยากจะมา